สวัสดีครับผมสวัสดี FC ทุกท่านครับเดี๋ยวคลิปนี้นะครับผมพามาชม New Holland นะครับผม New Holland นะครับผมเป็นรุ่นรหัส TT 3.40 นะครับผม40แรงม้านะครับผมแต่ว่าแรงม้าสูงสุดจริงๆก็น่าจะ39แรงม้านะครับผม นะครับวันนี้ก็อยู่ที่อวยชัย แทรกเตอร์นะครับผมสาขาหนองบัวลำภูนะครับ พอดี FC ขอมานะครับผมอยากเบิ่ง New Holland นะครับเซอร์วิสก็เลยพาเขามาเบิ่งนะครับผม New Holland นะครับ ตัวนี้อยู่ สาขาหนองบัวลำภูครับ เส้นทาง หนองบัวลำภูจังหวัดเลยนะครับผม นะครับเส้นไปจังหวัดเลยนะครับ อยู่ติดกับขนส่งนะครับผม ขนส่งจังหวัดนะครับ เป็นนิวฮอลแลนด์นะครับผม มีทุกรุ่นเลยนะครับ ตั้งแต่38แรงม้าขึ้นไปนะครับผมแต่ว่าเดี๋ยววันนี้นะครับผมจะมารีวิว นะครับเป็นรุ่น TT 3.40 นะครับผม นะครับแล้วก็ TT 3.50 เดี๋ยว TT 3.50 เป็นอีกคลิปหนึ่งครับเดี๋ยวคลิปนี้เอาเป็น TT 3.40 นะครับซึ่งมีพละกำลังอยู่ที่ เดี๋ยวขอเบิ่งโบชัวแป๊บหนึ่งนะครับผมนะครับ เครื่องยนต์นะครับผมรหัสเครื่องยนต์นะครับรุ่นเครื่องยนต์จะเป็น S 325นะครับผมนะครับสำหรับตัว New Holland TT 3.40 นะครับเป็นรถขนาดเครื่องยนต์นะครับ 2,500 ซีซีนะครับผม ครับเครื่องยนต์ 2,500 ซีซีนะครับ39แรงม้าที่รอบ 2,000 นะครับ 2,100 รอบ 2,000 รอบต่อนาทีนะครับที่ แรงบิดนะครับแรงบิดสูงสุดตัวนี้หลายคนเนาะสงสัยเนาะ แรงบิด จะอยู่ที่152นิวตันเมตรนะครับผม152นิวตันเมตร นะครับ ซึ่งมีขนาดเครื่องยนต์อยู่ที่3สูบนะครับผมระบบเกียร์ก็จะเป็นแบบเดินหน้า8ถอยหลัง8นะครับ ระบบเกียร์แบบ synchro shuttle นะครับผม <coughs> เข้าเกียร์ได้โดยไม่ต้องหยุดรถนะครับผมแต่ว่าต้องเหยียบคลัตช์ นะครับ แรงบิด152นิวตันเมตรที่รอบ 1,300 รอบต่อนาที นะครับโอ้แรงบิดให้มาหลายเลยทีเดียวนะครับผม นะครับรอบ PTO ก็จะมีอยู่2ระดับครับมีอยู่ เป็นต่อเป็นคลัตช์2แผ่นนะครับผมรอบPTO แบบ540นะครับกับ 540e นะครับผมมี2รอบ นะครับรอบเร็วรอบช้าครับผมนะครับ ส่วน PTO นะครับผมรอบ ที่540นะครับผม ที่รอบเครื่องยนต์นะครับ2016 2016 รอบต่อนาทีนะครับ ถ้าเป็นรอบเร็ว รอบที่ 540e นะครับผมซึ่งเป็นรอบเร็วนี้ ใช้รอบเครื่องยนต์ที่ 1,590 รอบต่อนาทีนะครับสำหรับ PTO ส่วนเครื่องยนต์นะครับผม เครื่องยนต์ ก็เป็นเครื่องยนต์ สามสูบเนาะ ไม่มีเทอร์โบนะครับผมไม่มีเทอร์โบ ปั๊มเป็นปั๊มเหลี่ยมนะครับผม ปั๊มเหลี่ยมบ้านเฮานี่แหละนะครับ <laughs> ซึ่งการดูแลรักษามันจะดูแลรักษาง่ายครับปั๊มแบบนี้นะครับเวลาเช็คกับบ่แพง นะครับเช็คจะบ่แพงทอพวกปั๊ม ไฟฟ้านะครับผม จะบ่ค่อยมีปัญหานะครับปั๊มแนวนี้ เป็นปั๊มสามสูบนะครับ ดับดึงดับนะครับผมดึงดับเป็นปั๊มแบบดึงดับ ก็หน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับทรงแบบ ตาหักตาหัก <coughs> ท่อเสียครับผมเป็นท่อเสียออกด้านบนนะครับผมหลังคาเป็นหลังคาไฟเบอร์นะครับผมขนาดใหญ่ นะครับ เป็นไฟเบอร์อย่างดีเลย นะครับบ่สูงแห้งนะครับหลังคาตัวนี้บ่สูงแห้ง นะครับส่วนยางนะครับผมยางหน้านะครับผมจะใช้เป็นของยี่ห้อ BKT นะครับผมขนาดยางจะเป็น 8.3 ขอ 24 นะครับสำหรับยางหน้า เป็นรถ แบรนด์เดียวนะครับที่ ล้อหน้าเป็นล้อหน้าใหญ่ครับ ให้มาใหญ่เลยทีเดียวส่วนยางหลังนะครับผม นะครับก็คือกันนะครับให้ใหญ่ ให้มาใหญ่เลยนะครับผมเป็น 13.6 ขอบ 28 นะครับผมยางหลัง นะครับ เป็นยางยี่ห้อ BKT คือกันนะครับผม BKT นะครับตัวรถกะบ่ใหญ่บ่น้อยนะครับผม แต่ว่านะครับผมสำหรับผู้ใดที่ไปลุยงานนะครับงานดันนะครับงาน ไฮเนาะ นะครับคานหน้าของเขานี่จะเป็นคานหน้าตรงครับผมนะครับ เป็นคานหน้าระบบเปิดนะครับผม เป็นรถ แบรนด์เดียวนะครับที่ ให้คานหน้านะครับระบบเปิด มาใส่กับรถแทรกเตอร์รุ่นน้อยนะครับผม ซึ่งก็เป็นแปลกใหม่อีกแบบหนึ่งนะครับ สำหรับตัวTT นะครับ 3.40 39 แรงม้านะครับผมไม่มีเทอร์โบ นะครับส่วนกรอง น้ำมันเชื้อเพลิงนะครับผมก็จะอยู่ ฝั่งซ้ายทางขึ้นนะครับของคนขับนะครับผมกรองต่างๆจะอยู่นี่กรองเครื่องนะครับอันนี้จะเป็นกรองเครื่องกรอง อันนี้จะเป็นกรองโซล่าเนาะ นะครับกรองหยาบกรองละเอียดตัวนี้ก็จะเป็นกรองดักน้ำนะครับผม จะอยู่นี่ ซึ่งตัวรถมีขนาดค่อนข้างสูงนะครับสูง นะครับ เดี๋ยวเบิ่งรายละเอียดอีกแป๊บนึงครับผม นะครับน้ำหนักที่ปลายแขนยกนะครับผมตัวท้ายเนาะ ยกได้หลายเลยทีเดียวเบิ้งขนาด แขนลากนะครับผม ขนาดใหญ่นะครับสลักก็จะเป็นสลัก แคททูนะครับผมสลักใหญ่ นะครับเพลาท้ายเป็นเพลาตรงครับ ขนาดใหญ่เช่นกันนะครับผม คอลากก็แบบใหญ่เลยนะครับ น้ำหนักที่ปลายแขนยกนะครับผมยกได้สูงสุด 1,800 กิโลกรัมนะครับผม ตัวนี้ก็จะเป็นปลั๊กต่อพ่วงนะครับผม ปลั๊กต่อระบบไฟเนาะ ด้านหลังพิเศษแน่นะครับผม มี ตัวต่อ ติดดำนะครับผมสามารถติดดำได้นะครับ เบาะเป็นเบาะสปริงนะครับผมเบาะสปริง มีที่ไว้ขวดน้ำนะครับผมขนาด1 ลิตรนะครับผม บางคนจะเป็นบางคน ทรงเหลี่ยมนะครับผมบางคนเหลี่ยม แต่ว่าแข็งครับบางคนรุ่นนี้ บางคนพวกนี้จะแข็งนะครับ ส่วน เกียร์นะครับหน้าตาหรือไม่ก็จะประมาณนี้นะครับ เกียร์เป็นเกียร์ synchro shuttle นะครับผม ก็คือเขาเกียร์บ่ต้องหยุดรถนะครับผมเขาเกียร์ได้เลยนะครับ ซึ่งน้ำหนักตัวรถนะครับผม ไม่รวมเหล็กถ่วงนะครับผมรุ่นนี้นะครับผมน้ำหนักจะอยู่ที่ 2,000 นะครับ160 กิโลกรัมนะครับหรือว่า2 ตันเอสนะครับผม2 ตัน 2 ตันเอสกับอีก60 กิโลนะครับผม น้ำหนักหลายขนาดเลยนะครับอันนี้ไม่รวมเหล็กถ่วงนะครับผมไม่รวมเหล็กถ่วงก็คือตัวรถเปล่าๆสีนะครับไม่รวมไม้มีดนะครับ รวมไม้มีดรวมผานก็จะน่าจะอยู่ ที่3 ตันนะครับสำหรับรถรุ่นนี้เนาะ นะครับถังน้ำมันจะอยู่ด้านหน้านะครับผมเป็นถังน้ำมันแบบไฟเบอร์ อย่างดี นะครับ นี่ โครงสร้างใหญ่ครับ โครงสร้างรุ่นเห็นมาใหญ่บึกบึนนะครับ ตัวนี้น่าจะเป็นกองไฮดรอลิกนะครับผม กองไฮดรอลิก นะครับ ย่อนลงมาด้านข้าง ตัวนี้ก็จะเป็นกองเก็บเครื่องมือครับผม นะครับนี่ปั๊มไฮดรอลิกนะครับผม ส่วนเกียร์นะครับเกียร์หลักก็จะอยู่นี่นะครับผม1 2 3 4นะครับผม1 2 3 4เกียร์เปลี่ยนทิศทางก็จะอยู่ข้างพวงมาลัยนะครับผม นะครับมีดาบ control นะครับผม ครับตัวซีมส่งนี้เป็นดาบ control นะครับ ปรับขึ้นนะครับ ตามระดับนะครับที่ต้องการนะครับ ตัวนี้เป็น diff lock กันฟรีนะครับผม ตัวนี้มันจะเป็นเบรกมือนะครับ ส่วนตัวปลดเพลาสองเพลา จะอยู่ฝั่งนี้นะครับผมเห็นบอกก้านน้อยๆนะครับผมนี้ เปิดคันเร่งเบรกคลัตช์นะครับผม ตามปกติเบสิกธรรมดานะครับผม กระจกก็จะอยู่ฝั่งขวานะครับผมของคนขับ อันนี้รถ ยังบ่ทันประกอบนะครับเพราะว่า เขาก็ต้องรอลูกค้านะครับผมมา เลือกนะครับผมก่อนเพราะบางคนมันก็เอาใบมีดแต่ละยี่ห้อบ่คือกันนะครับผม นะครับกรองนะครับผมก็จะเป็นกรอง ไปเด้อ นะครับกรอง ตัวดูดนะครับเป็น กรองแก้วอย่างดีนะครับผม ซึ่งบ่คือหมู่นะครับผม กรองอากาศนะครับผมเป็นแบบแห้งแบบ2ชั้นนะครับผม กรองอากาศแบบแห้งแบบ2ชั้นนะครับ ซึ่งก็ เฮ็ดมาได้ดีทีเดียวนะครับมีกรองดักฝุ่นให้นะครับลดภาวะฝุ่น เข้าไปอุดตันนะครับผมใน ห้องเครื่องนะครับผมเวลาฝุ่นดูดเข้าไปปุ๊บมันจะมาตกอยู่ใส่กรองแก้วก่อนนะครับผมก่อนจะเข้ามาสะสมอยู่ในกรองอากาศนะครับผม นะครับมีตะแกรงนะครับกันน้ำหม้อน้ำอย่างดีนะครับผม กันพวกเศษฝุ่นดอกหญ้านะครับ เข้าไปในหม้อน้ำเฮานะครับผม หน้าตาเครื่องยนต์ก็จะประมาณนี้นะครับผมนะครับ เป็นเครื่องไดเรก หรือเปล่า <laughs> นะครับ ตัวนี้ผมก็บ่ค่อยมั่นใจเนาะเพราะว่าข้อมูลทั้ง นิวฮอลแลนด์ผมก็บ่มีปานใดผมก็มาเปิดโบรชัวร์อ่านคือกันนะครับพอดีเพิ่น FC ขอมาครับ เลยจัดให้เลยนะครับผม เดี๋ยวนะครับคลิปหน้าจะพาไปเบิ่งนิวฮอลแลนด์ตัว TT 3.50 นะครับผม ซึ่งเป็นรถในโมเดลเดียวกันนะครับแต่ว่าขนาดยางเขาอาจจะใหญ่กว่านี้น้อยนึงนะครับผมนะครับตามสเปคตามสไตล์ แต่ว่าเบาะนี่ เป็นแต่บ่เจ็บหลังนะครับ แบบดีเลย นะครับผมประมาณนี้ส่วนหน้าตารถใหม่ระบบไฟต่างๆก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับผม นะครับ ท่านใดที่สนใจนะครับผมสามารถติดต่อกับทางร้านเพิ่นได้เลยนะครับผมนะครับเดี๋ยวจะทิ้งเบอร์ ฝ่ายขายมาให้นะครับผม เบอร์ฝ่ายขายก็จะเป็นเบอร์นะครับผม09 08เดี๋ยวรถผ่านครับผม นะครับเบอร์โทรนะครับผมเบอร์โทรติดต่อนะครับ089นะครับผม422นะครับ1213นะครับผมนะครับสำหรับเบอร์โทรติดต่อนะครับสอบถามโปรโมชั่นเนาะกับทางฝ่ายขายเพิ่นได้เลยนะครับ 098 422 1213นะครับผมสำหรับ ท่านใดที่สนใจนะครับในรถ นิวฮอลแลนด์นะครับผมนิวฮอลแลนด์นะครับตระกูลเดียวกันกับฟอร์ดนะครับผม นะครับตระกูลเดียวกัน นิวฮอลแลนด์นะครับ ส่วนรายละเอียดต่างๆนะครับผมที่ บ่ได้กล่าวมาก็ต้องกราบขออภัยไว้นำนะครับผมนะครับ เดี๋ยวเซลบิ๊กจะรีวิวให้ประมาณส่ำนี้เนาะ แวะมาถ่ายคลิปให้ครับ นะครับผม ก็ถ้าใครสนใจก็ลองติดต่อสอบถามมันเข้ามาได้ครับ ตามเบอร์โทรที่ผมให้ไปเดี๋ยวจะลงไว้ใต้คลิปให้อีกรอบนึงนะครับผมนะครับ อวยชัยแทรกเตอร์นะครับผม นะครับสาขาหนองบัวลำภูโปรโมชั่นดีครับ โปรโมชั่นมันดีอยู่ แต่ว่า ถ้าอยากรู้รายละเอียดนะครับ หรือว่าโปรโมชั่นต่างๆก็โทรสอบถามกับทางเซลล์เพิ่นได้เลยนะครับผม ตามเบอร์โทรที่ให้ไปนะครับ เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้นะครับผม ผมต้องขอตัวลาไปก่อน เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม คลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ